รวยอสังหาโดยที่ไม่ใช่เงินสักบาทเดียวนะครับ เจาะลึกความคิดของเจ้าของคำพูดนี้คุณพิชัย จาวลาจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับในคลิปนี้อยู่กับช่อง Property Property Expert นะครับที่จะมาเม้าท์มอยเรื่องอสังหาแชร์เทคนิคคนดังมุมมองการลงทุนของเขาเนี่ยคิดยังไงทำยังไง และคุณสามารถได้รับประโยชน์และเลียนแบบรับแรงบันดาลใจอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งวันนี้อยู่กับคุณพิชัย จาวลานะครับซึ่งคุณพิชัยเนี่ยก็เป็นชื่อเสียงดังอยู่แล้วนะเรื่องของการทำอสังหาทำโรงแรมทำคอนโดนะครับก็เป็นเจ้าของโรงแรมเครือ บี ทู ที่โด่งดังนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของที่ดีผลประโยชน์ในตลาดหุ้นอีกด้วยนะหลายคนก็จะตามเขาในมุมของหุ้น บางคนก็ตามในมุมของอสังหาริมทรัพย์นะแต่ผมชอบส่วนตัวได้ชอบในมุมของอสังหาริมทรัพย์นะครับช่วงแรกที่เข้าสู่วงการอสังหาเนี่ยครับเขาก็ทำบ้านจัดสรรขายแต่ครั้งแรกเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับต้องหยุดดำเนินการนะก็ต้องคืนเงินมาจากให้กับลูกค้านะครับ จนในปี สองห้าห้าหนึ่งเนี่ยนะครับเขาได้ลงทุนสร้างคอนโดมิเนียมให้ชาวต่างชาติ สอง แห่งนั่นก็คือ The Convention และก็ The Mountain Front นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสร้างปรากฏการณ์หนึ่งคือขายหมดภายในเพียง สอง เดือนเท่านั้นครับ พอเริ่มจับหลักได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มกระโดดเข้ามาสู่ธุรกิจโรงแรมนะครับโดยชิมลางจากการสร้างสวีทอพาร์ตเมนต์ ชื่อ Center Park กันนะครับบริเวณวงแหวนรอบกลางและสร้างโรงแรมโดยนำ chain Best Western เข้ามาบริหารนะครับต่อมาเนี่ยก็สร้างโรงแรมสาขาอื่นๆที่ชื่อว่าเครือ บี ทู นั่นเองครับซึ่งโดยกลยุทธ์ของ บี ทู เนี่ยก็เน้นเขาเรียกว่าคอนเซปต์ Boutique and Budget นะครับนั่นก็คือราคาประหยัดแล้วก็โดดเด่นสวยงามอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็เป็นจุดที่เอ้ยหลายคนก็ชอบชื่นชอบในแบรนด์แบรนด์นี้นะครับต่อไปเนี่ยเรามาดูแนวคิดของคุณพิชัยดีกว่าว่าเขามองยังไงคิดยังไงเริ่มต้นยังไงนะครับข้อที่หนึ่งครับเขาบอกว่าการที่เราเลือกอสังหาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เงินสักบาทเดียวเลยนะครับแต่คำถามคือว่าเฮ้ยแล้วต้องทำยังไงดีล่ะฮะคุณพิชัยบอกนะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยต้องคิดต้องมีเงินก่อนถึงจะเข้าสู่อสังหาแต่ความจริงแล้วเนี่ยความรู้ต่างหากที่เป็นจุดเริ่มต้นของเงินทุกอย่างครับถ้าวันนี้เนี่ยจริงอยู่คุณไม่ได้มีเงินครับแต่ถ้าคุณมีความรู้อสังหาคุณสามารถหาทรัพย์ที่ดีได้ หมายความว่าไงหมายว่าถ้าคุณเอาเสนอทรัพย์ที่ดีเนี่ยไปให้กับนักลงทุนเฮ้ยถ้ามันดีจริงไงเขาก็ชอบสิ่งที่นักลงทุนไม่มีนั่นคือเวลาส่วนใหญ่เขาอาจจะยุ่งมากทำธุรกิจมากถูกไหมแต่ถ้าคุณเนี่ยตอนนี้คุณโอเคยังเด็กอยู่ยังมีเวลาเนี่ยเฮ้ยเริ่มจากการหาความรู้ก่อนลงสนามก่อนดูทรัพย์เยอะๆก่อนนะซึ่งไม่ใช่เขาบอกเลยว่าการเลือกอสังหาเนี่ยมันมัน common sense อ่ะคือมันไม่ได้ advance ที่แบบต้องไปทฤษฎีจ๋าอะไรมันขึ้นอยู่กับการเปรียบเทียบยิ่งคุณเปรียบเทียบได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งคุณเห็นทรัพย์เยอะเท่าไหร่คุณก็ยิ่งเลือกได้ดีเท่านั้นครับเขาบอกว่าเช่นถ้าคุณชอบเหมือนชอบเครื่องเสียงชอบลำโพงเนี่ยก็ลองฟังลำโพงหลายๆอันดูถูกไหมพอฟังเยอะปุ๊บก็เริ่มดูรู้แล้วว่าอันไหนมันดีอันไหนมันแย่หรือคุณเลือกกระเป๋าเฮ้ยกระเป๋าที่มันสวยมันแพงกว่าก็จะเริ่มมีกระบวนการการเปรียบเทียบเองแล้วสุดท้ายคุณก็รู้สิ่งที่ดีเองอันนั้นเนี่ยเหมือนกับอสังหาริมทรัพย์เลยนะครับลองดูครับดูสักห้าสิบแห่งดูสักร้อยแห่งดูซิว่าอสังหาดีเป็นยังไงพอคุณเก็ตแล้วว่าอันนี้คือของดีโอ้นี่มันราคาถูกด้วยลองเอาเนี่ยไปเสนอขายนักลงทุนและคุณจะนำมาซึ่งค่าคอมมิชชั่นต่างๆนะครับดังนั้นครับอีกทีครับไม่จำเป็นต้องมีเงินก็ได้อสังหามีวิธีการทำเงินหลายแบบอันนี้ก็เป็น หนึ่งในรูปแบบการทำเงินด้วยค่าคอมมิชชั่นเช่นเดียวกันครับข้อที่สองครับเขาพูดได้น่าสนใจมากนั่นคือเขาบอกคนรวยส่วนใหญ่นั้นไม่ใช่คนเก่งนะครับแต่เขามีความรู้ในเชิงปฏิบัติมากกว่าคนอื่นครับซึ่งนี่ผมเห็นด้วยแต่ผมคิดว่าคนรวยเขาเก่งแล้วนะฮะแต่ว่าไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นแบบโอ้โหอลังการฉลาดเป็นสิบเท่าทั้งที่ความรวยอาจจะมากกว่าเป็นร้อยเท่าแต่ว่าความฉลาดเนี่ยมันก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับไม่ได้มากแต่สิ่งที่ทำเป็นคือเขากล้าเลือกกล้าเดิมพันกล้าลงเงินกล้าปฏิบัติกล้าลงมือทำนั่นเองครับนอกจากความกล้าลงทุนกล้าเสี่ยงตรงนี้และสิ่งสำคัญคือว่ามีความสามารถการบริหารจัดการอารมณ์ได้ดีด้วยนะฮะถ้าคุณอยากจะร่ำรวยลองลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะข้อที่สามครับหลายคนเนี่ยจะกลัวความขาดทุนครับกลัวความเสี่ยงกลัวความขาดทุนคุณพิชัยบอกชัดเจนนะครับว่าเฮ้ยความขาดทุนเนี่ยเป็นกระบวนการหนึ่งสู่ความร่ำรวยนะยังไงก็ต้องเจอคนนี้คุณขาดทุนน้อยกว่ามากยังไงก็ต้องเจอครับหากวันนี้เนี่ยคุณอยากจะหนีความขาดทุนไม่อยากจะขาดทุนเลยกลัวเสี่ยงแปลว่าคุณกำลังหนีความรวยอยู่ครับโอ้ผมชอบคำนี้เอ้ยดูเท่ดูคูลนะฮะดังนั้นสิ่งที่สำคัญครับไม่ใช่การหลีกหนีความเสี่ยงไม่ใช่หลีกหนีการขาดทุนแต่คุณต้องพยายามบริหารจัดการความเสี่ยงให้ได้ครับลดความเสี่ยงให้ต่ำที่สุดครับทำให้เราสามารถโอกาสชนะได้สูงสุดแต่ยังไงความเสี่ยงมันก็ต้องมีอยู่แล้วถูกไหมฮะไม่มีอะไรที่ไม่เสี่ยงหรอกครับการขาดทุนนี่อาจจะมองได้หลายรูปแบบนะอย่างเช่นเป็นเรื่องของเวลาก็ได้ครับตอนนี้คุณเริ่มสร้างความรู้ใหม่ๆคุณอาจจะต้องลงทุนเรื่องเวลาถูกไหมแต่คุณก็จะได้รับองค์ความรู้กลับมาอย่าไปมองที่ตัวเงินอย่างเดียวครับทุกอย่างเนี่ยมันแปลงเป็นเงินได้หมดถ้าคุณเข้าใจนะฮะ ข้อสุดท้ายครับเขาบอกคนที่แพ้ในเกมธุรกิจเนี่ยมีสองอย่างครับหนึ่งก็คือปิดความเสี่ยงไม่ได้จะมองว่าจะเอากำไรเท่านั้นเท่านี้นะครับสองครับปิดความเสี่ยงได้แล้วแต่ทำเกินตัวเขาก็ล้มได้เช่นเดียวกันครับบางคนเนี่ยก็จะมองจะเอากำไรอย่างเดียวจะเอาโตอย่างเดียวถูกไหมแต่เขาไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาจะคาดการณ์นะครับว่าต้องการเท่าไหร่ถึงจะพอใจหรือว่าว่าพอเท่านี้ครับดังนั้นพอเราลงทุนโดยที่แบบมีแต่การเดิมพันขาเดียวขาเดียวเนี่ยตอนแรกอาจจะถูกอยู่แต่ปัจจุบันวันหนึ่งที่เราผิดทางพอผิดทางปุ๊บทุกอย่างมันก็จะพังไปหมดเลยซึ่งคุณพิชัยเคยพูดถึงการบริหารความเสี่ยงได้ค่อนข้างดีมากนะครับซึ่งผมชอบนะคือเคยเขาเคยเล่าเรื่องนึงที่ว่าการกู้เงินมีความเสี่ยงไหมมีความเสี่ยงแต่เขาต้องการให้ความเสี่ยงเนี่ยมันลดน้อยที่สุดนะครับกู้เงินมันมีทั้งดีแล้วก็เสี่ยงนะอันนี้ผมว่าคนเข้าใจนะครับดีก็คือเราก็สามารถใช้ leverage มีเงินสดได้เยอะซื้อทรัพย์ที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นด้วยแต่ความเสี่ยงก็คือการบริหารเรื่อง cash flow นะครับดังนั้นเนี่ยเขาใช้การกู้เงินที่มีข้อดีแล้วเขาจะปิดความเสี่ยงนี้ได้อย่างไรนะครับสิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาต้องการทำให้รายได้ของเขาเนี่ยเสถียรมากสุดพอเห็นภาพใช่ไหมครับอย่างเช่นว่าถ้าคุณทำให้รายได้คุณนิ่งเหมือนกับรายจ่ายแล้วคุณจะมีความมั่นคงในการถือทรัพย์ชิ้นนั้นๆนะครับเพราะว่าการคุณที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นรายจ่ายที่มั่นคงถูกไหมแต่คนบางคนมีรายจ่ายที่มั่นคงแต่มีรายได้ที่ไม่มั่นคงเนี่ยบางครั้งพอมันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงคุณอาจจะต้องสูญเสียอสังหาได้คุณอาจจะต้องสูญเสียการลงทุนคุณอาจจะต้องเจ๊งเลยก็ได้ถูกไหมครับดังนั้นแทนที่เขาจะมองเรื่องของความรวยเร็วๆแรงๆเติบโตสูงๆแต่เขามองเรื่องความ stable เรื่องของรายได้มากกว่าครับดังนั้นเนี่ยเขาเลยมองเรื่องของธุรกิจโรงแรมที่เป็น budget หรือว่าราคาไม่แพงครับประหยัดแล้วก็มีคนมาครองห้องอย่างสูงนั่นเองเห็นภาพใช่ไหมครับ ต่อไปเรามาลองดูธุรกิจของคุณพิชัย จาวลาดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ ผมขอพูดถึงตัวนึงนั่นคือโรงแรม บี ทู นั่นเองครับ มีทั้งหมด สี่สิบสาม สาขาในปัจจุบันนะครับ ภายใต้คอนเซปต์ Boutique and Budget Hotel หรูหราแต่ราคาประหยัดอะไรเงี้ยนะครับ ก่อตั้งมา สิบสาม ปีแล้วนะฮะ ซึ่งมีทั้งบริหารเองโดยทางกลุ่มจาวลาเชียงใหม่กรุ๊ปนะครับ ลงทุนบริหารเอง อีกอันนึงเนี่ยก็เป็นอีกรูปแบบนึงคือเป็น chain โรงแรมเริ่มแบบเปิดกึ่งกึ่งแฟรนไชส์อะไรพวกนี้นะครับ เปิดแล้วฮะ แล้วก็แก่พวกแม่สอดศรีราชา แล้วก็ชลบุรีนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่ง บี ทู เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ สองพันห้าร้อย ห้องนะฮะ แล้วก็ถ้าช่วงปกติเนี่ยมียอดขายประมาณ เก้าแสน ห้องต่อปีครับ โอ้โห ถือว่าเยอะมากเลยนะ คือเป็นตัวที่ค่อนข้างอลังการนะครับ เพราะ สองพันห้าร้อย ห้องเนี่ยคูณ สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยมันตกประมาณ เก้าแสนหนึ่งหมื่น กว่าห้องนะครับ หมายความว่า เก้าแสน ห้องเนี่ย โอ้โห เกือบเต็มทุกวันเลย คือการครองห้องเขาสูงมากนะครับ ซึ่งผมเคยได้ยินเขาบอกว่าตอนนี้ช่วง high season เนี่ย การครองห้องอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ช่วง low season เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ปกติโรงแรมเนี่ยถ้าคนทำมันจะรู้เลยว่าเฮ้ยขอแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ การครองห้องเนี่ยถือว่าโอเคแล้ว หมายถึงว่ามีช่วงเสาร์อาทิตย์เดือนนึงเนี่ยมีเสาร์อาทิตย์อยู่แปดวันถูกไหมฮะ ถ้าแค่แปดวันเนี้ยเต็มก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ แต่คุณพิชัย จาวลาเนี่ยคือเขาเน้นแบบว่าราคาประหยัดเนี่ย ดังนั้นต่อให้ช่วง low season เนี่ยเขาก็ยังมีคนมาพักรายวันอยู่ รายแบบช่วง weekday หรือว่าช่วงวันทำงานอยู่ เพราะว่าราคาประหยัดอะคนต้องเดินทาง คนต้องแบบเอ่อไปเป็นเซลแมน ติดต่อราชการ เข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย คือมีคนแบบเนี้ยวิ่งอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ดังนั้นพอราคาถูกปุ๊บเช่น หก เจ็ดร้อย แปดร้อย บาทเนี่ย มันจะดึงดูดพวกนี้ด้วย ทำให้วันธรรมดาของเขาก็จะมีคนเต็ม แต่ซึ่งวันเสาร์อาทิตย์มันเต็มอยู่แล้วนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องปกติของโรงแรมครับ นั้นเขาจะจะดัน เอ่อ การครองห้องจาก สามสิบ ขึ้นเป็น แปดสิบ ขึ้นเป็น เก้าสิบ ได้ทำให้ โอ้โห ส่วนต่างที่เคยหายไป ที่มันเป็นห้องว่างๆกลับใช้สอยได้เต็มที่ ซึ่งแลกมากับราคาที่ประหยัดลงนั่นเองครับ หากมองในสัดส่วนของลูกค้าของเขาเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่ต้องใช้ประจำ ก็คือเป็นขาประจำนั่นแหละที่ต้องมาติดต่อราชการที่ผมเคยบอกไปข้างต้นแล้วนะ แต่คนท่องเที่ยวเนี่ยมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ เป้าหมายของธุรกิจเนี่ยเขาเน้นทำเลเป็นเรื่องรองนะครับ แต่ให้ความสำคัญกับการควบคุมต้นทุนการก่อสร้างจัดซื้ออุปกรณ์มากกว่านะครับ คืออันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาทำราคาที่ถูกได้เนี่ยเขาสามารถปล่อยเช่าราคาที่ถูกได้เช่นกัน เช่นคืนละ ห้าร้อย ถึง เจ็ดร้อย บาทนะครับ และอสังหาเนี่ยถ้าทำเลดี ก็ที่เขาบอกไงว่าทำเลเป็นเรื่องรองหมายความว่าไม่จำเป็นต้องพีคมาก ถ้าทำเลดีเนี่ยราคามันจะค่อนข้าง overprice นะครับ ก็สิ่งที่คนคิดว่าทุกอย่างมันดีมันต้องแพงถูกไหมเช่นติด บี ที เอส ดีไหม ดีอยู่แล้วแต่ราคาล่ะ ราคาขายแพง ราคาขายไปในอนาคตแน่นอนนะครับ แต่คุณผู้ชายเนี่ยเลือกทำเลที่อาจจะ drop ลงมาแอบหน่อย ซึ่งทำให้ราคาเนี่ยอาจจะต่างกันหลายเท่าเลยก็ได้ ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะท่านการที่ โรงแรมบางครั้งเนี่ยคนเป็นขาจรหรือคนแบบว่าเดินทางอย่างเงี้ยครับเขาใช้รถยนต์อยู่แล้วถูกไหมฮะการที่เขามีรถยนต์เนี่ยก็หมายความว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะเข้าซอยซอกแซกได้ขอให้มันราคาประหยัดขอให้มันราคาโอเคจะขับไปแค่อีกห้าร้อยเมตรทำไมจะเข้าไม่ได้ถูกไหมครับไม่ต้องติดถนนก็ได้แถมเสียงดังไม่ติดถนนอะไรเงี้ยดังนั้นพอเขาได้ต้นทุนถูกครับและขายห้องในราคาถูกปุ๊บมันก็จะยิ่งดึงดูดให้พวกคนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ดีขึ้นทำให้การครองห้องเขาพุ่งปี๊ดครับซึ่งการครองที่พุ่งปี๊ดก็หมายความว่าเขามีรายได้ที่ค่อนข้างมั่นคงไม่เหวี่ยงถูกไหมคนอยากจะมาเข้าที่แรกอ่ะดังนั้นการที่เอาเงินนี้ไปจ่ายแบงก์ก็มั่นคงขึ้นด้วยเก็ตไหมครับรายได้มั่นคงรายจ่ายมั่นคงมันก็แมทช์กันพอดีตัวเลยครับซึ่งจริงอยู่ครับว่าแต่ละโครงการแต่ละอาคารเขาเนี่ยอาจจะมีรายได้ที่ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่แต่หัวใจของเขาคือการ multiply การขยายไปหลายสาขานั่นเองครับซึ่ง บี ทู เนี่ยมีกว่า สี่สิบสาม สาขาและใช้โมเดลที่คล้ายๆกันคือโรงแรมนะครับประหยัดต้นทุนถูกคนเช่าเต็ม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดอะไรอย่างเงี้ยทำให้มีความเข้มแข็งด้านค่าเช่าถูกไหมก็เลยขยายตึกสองก็ไม่เสียวตึกสามก็ปลอดภัยตึกสี่ตึกห้าตึกหกก็เข้มแข็งเพราะทุกแต่ละทุกหน่วยมันเข้มแข็งของมันเองไม่ผันผวนมากเก็ตใช่ไหมครับคือปล่อยทิ้งได้นะครับแต่ก็มีประเด็นเรื่องเหมือนนิดนึงเหมือนกันเรื่องของโควิดนะครับคุณพิชัยตัดสินใจปิดโรงแรมกว่าสี่สิบสามสาขาเกลี้ยงเลยครับเขาบอกว่าจากที่เคยมีอัตราการเข้าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและถัดมาเนี่ยก็เหลือเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับจากความกลัวของประชาชนนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเห็นภาพว่าต่อให้คุณคิดครบถ้วนทุกอย่างแบบโอ้ยรายจ่ายแบงก์ก็มั่นคงรายจ่ายเราก็มั่นคงหรือว่าค่าได้ได้เราก็มั่นคงเนี่ยแต่มันก็มีปัจจัยต่างๆที่เราไม่คาดการณ์เช่นโควิดเนี่ยอาจจะประมาณร้อยปีมีครั้งเลยมั้งซึ่งก็ก็ถือว่าเป็นคลื่นซัดลูกใหญ่นะครับก็ต่อให้คิดดีเท่าไหร่ความเสี่ยงก็ยังมาได้อยู่ดีแต่เราทำได้ที่ได้แค่ลดความเสี่ยงแต่บอกว่าไม่มีความเสี่ยงเลยเป็นไปได้ไหมนะโลกมนุษย์นะครับมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนี่นี่คือบทเรียนของคุณพิชัยจาวลานะครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันนะครับว่าสำหรับผมมองไงกับของคุณพิชัยสำหรับผมผมชอบนะผมชอบมากซึ่งส่วนตัวผมอะผมไม่ชอบทำอะไรที่หวือหวานะครับซึ่งคุณพิชัยอะจะเป็นไอดอลผมเลยเนื่องด้วยที่ว่าเขาเนี่ยครับลงทุนใน budget คือราคาประหยัดนะครับดังนั้นเนี่ยเราได้คาดการณ์ได้ว่าคนต้องเดินทางต้องทำงานถูกไหมเน้นคนทำงานเน้นคนเดินทางที่จำเป็นต้องทำอยู่แล้วไม่จะไม่เดินทางจะทำไงต้องอยู่อาศัยอยู่แล้วถูกไหมมันเป็นสิ่งที่ต้องถูกต้องลงล็อกถ้าโรงแรมของเขาเนี่ยแข่งขันได้หนึ่งคือราคาถูกสุดสมมุตินะคุณไปต่างจังหวัดคุณต้องเอ้ยราคาถูกสุดสองคือเฮ้ยเชนโรงแรม บี ทู เคยเห็นอยู่มั่นใจอยู่สะอาดดี ขับรถไกลหน่อยได้ไหมโอ้โหขับหน่อยก็ได้ก็ขับรถมาต่างจังหวัดอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับมันได้ทั้งความถูกความสวยความประหยัดเห็นไหมแล้วความเชื่อใจความสะอาดเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเราจะจะเลือกเขาที่แรกและคุณก็รู้ว่าโลกอินเทอร์เน็ตนะครับโลกอินเทอร์เน็ตนะใครคืออันดับหนึ่งคนก็จะแห่กันไปทางนั้นเลยถึงแม้ว่าวันช่วง low วันธรรมดาถึงช่วง low season เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เต็มแต่เขาจะเต็มก่อนเพราะอะไรครับเพราะคนมาแห่ มาของเขาก่อนเห็นไหมเออแล้วคนอื่นถ้าไม่ดีพอก็เหลือๆไปสิ แต่คนมันแห่มาที่นี่ก่อน winner takes it all นะครับผู้ชนะกินเรียบและนี่คือโลกออนไลน์ครับดังนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะควบคุมความเสี่ยงได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ละหน่วยแต่ละโรงแรมเนี่ยไม่มีความเสี่ยงหรือมีความเสี่ยงที่ต่ำแล้วเนี่ยก็สามารถทำซ้ำๆเพิ่มได้ ต่อหน่วยกินไม่ต้องเยอะ แต่เน้นทำซ้ำๆโดยขยายเพดานเงินกู้ไปเรื่อยๆ และนี่คือเทคนิคของคุณพิชัยจาวลานั่นเองนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ หวังว่าจะรับไอเดียนะ ถ้าคุณอยากจะฟังใครต่อไปเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ซึ่งทุกคลิปในช่องนี้ทำมาเพื่อแบบว่าอยากจะมาคุยมามอยเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะ เพราะว่าช่องเก่าเนี่ยเราคุยเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปซะเยอะเลยนะครับ บางคนก็เหงาอยากฟังอสังหาบ้าง ผมเองก็จะเล่าอสังหานะก็เลยทำช่อง Property Property Expert มาคุยเมาท์มอยกับเพื่อนๆนะครับ ชอบแนวไหนอยากจะฟังซีรีส์อะไรอีกเนี่ยแนะนำหน่อย อยากฟังที่ดินเมื่อกี้น้องคนนึงบอกฟังที่ดิน อยากฟังตึกแถวบ้านเช่า ลองเอาหัวข้อ list มาคำถามมาเราคุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ